ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิขึ้นมาตามเลข ฮานอยเนาะครับเนาะ ฮานอยกับปู่สมหวัง ก็มี FC หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะคอมเมนต์มาพ่อแต้มคือบ่เอาฮานอยมาลงแนวว่าซั่น คือเลขปู่สมหวังนี่ก็ FC ก็เข้าใจเนาะครับก็เห็นได้เบิ่งได้ติดตามนำพ่อแต้มอยู่ บางทีก็เลขจับคู่เพิ่นบ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเลขนั่นเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะ FC เนาะ ตอนนั้นมื้อแลงพ่อแต้มก็จะมา เบิ่ง มาขอแนวทางนำปู่มื้อนี้ครับ เอาได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ FC ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพรว่าจังได๋ก็เดิน
ว่า FC เพิ่น คอมเมนต์มาอยากมาเอาฮานอยนำปู่ว่าซั่น
เอาฮานอยไปเล่นติ
ครับ มันบ่มีเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ปู่
บ่
มีตลอด
มีตลอดเลยมื้อละ3รอบ
โอ้
เลขฮานอยนี่ บ่มีเลขเคียงเด้อจับคู่ไปเลย
ครับ
เลขวิ่ง บ่ค่อยพลาดดอกมื้อคืนนี้ ได้10อยู่
เขาอยู่ที่มันขึ้น
ปกติเขาปกติแต่ว่าเลขวิ่งเขาหมด
ครับ
ทั้ง พิเศษทั้ง ปกติทั้ง VIP เขาบนเขาล่าง
ครับ
ไอ้ปกติเขาบนเขาล่าง
เมื่อวานผมบ่ได้มาเอาเนาะปู่เนาะ
พิเศษ บ่พิเศษเขา พิเศษเขาล่างเขา8ล่าง VIP เขา ไอ้ปกติออกเขา1บน1ล่างแต่ว่าแตก10แตกจับคู่แตก10อยู่
ครับ
VIP นั่นไอ้ VIP นั่นเขา8 เขา8บน5บน เลขวิ่งบ่ค่อยผิดดอก
ครับเอาตามต่อครับ FC
ตามต่อเลยเนาะ
ครับ
บ่เสียเวลาหลาย
ปู กับมื้อแลงนี่ปู่เนาะโอ้5 โมงมั้ง
มื้อแลง 5:30 5 โมง
5 โมงครึ่ง ครับ
วันที่19มื้อนี้19เนาะ
ครับผม
ฮานอย
19 มิยอ
ฮานอย ฮานอย19 9 6 5จับคู่
ครับจับคู่
17 17
อันนี้โอ้
จับคู่ไปเลยไหม บ่มีเลขเคียง
โอ้นี่ฮานอยธรรมดาโอ้ฮานอยพิเศษ
พิเศษนี่สิเขียนไว้
โอ้พิเศษครับ
เขียนไว้ทางผิดกัน
โอ้
เริ่มเขียน
อืม
พิเศษพิเศษ พิเศษรอบแรก17 21 21 21 8 9 8 9
เก้า
8 9 8 9 4 7 9 4 7 4 7 1 2 3 4 4 7แล้วก็6 3 3 4 3 4 3วิ่ง
อืม หกคู่บ่ปู่
หกคู่
ครับ
วิ่ง
วิ่ง
ลูด 1ลูด7เลยเด้อ FC เอ้ยลูดทั้ง1ทั้ง7 เลย1ลูด7
โอ้ ครับ อืม
1ลูด7เลย
ครับ
เข้าใจคำว่าลูดแล้วบัดนี้
อืมมันเป็นบนเป็นล่างบ่ครับปู่
บัวสมมติว่าคำว่าลูดนี่เขาจะเข้าใจเขาจะผู้เขาเล่นเขาบอกทุกฟัง
บ่ อืม
ลูด1นี่คือเอาตั้งแต่10ไปฮอด19
โอ้
เอา1เป็นหลักสิบ
ครับหลักได้ก็สร้างบ่
เอาหลักสิบเอาขึ้นหลักสิบอย่างเดียวเอารูดตัวหลักสิบ
โอ้ ครับ
7ก็เอาตั้งแต่70ไปฮอด79เอา10 ตัว
อืม ครับ
สิกลับบ่กลับก็อย่าคันมันออกตรงๆก็คือจังมันติดหมด
อืม อันนั้นเขาเอิ้นรูด
รูดงวดบางหนึ่งหันรูดได้หมดเลยทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้
รูดได้ตลอดเข้าใจรูดคำว่ารูดแล้วบัดนี้
ครับ
ตะกี้ปึกอยู่
<laughs>
รูดจังได๋ว่ามันรูดวิ่งรูดบ่แม่นน่ะบัดนี้แท้รูดก็เป็นจังซี่รูดเป็นแนวนี้
เออ เออ
เขาบอกมาเมื่อคืนนี่จังเข้าใจ
เออ เอาบาดนี้ปู่สิวงกลมให้เห็นบ่ครับเออ
เอาเด้อบัดนี้
เด่น
เด่น17
17
17
6
6 3
3
63 43
43ครับ
นี่คือรอบของพิเศษ บาดนี้รอบ
รอบได้บันปู
ปกติวันนี้
อ๋ออ๋อปกติ
มันมี3รอบเลย โอ้เมื่อคืนนี่คันพวกเล่นนี่ได้บ่น้อยเพราะว่ามันเข้าหมด
อืม ครับ
ผู้เขาเจ้าเคยเล่นเขาเจ้าเล่นเป็นเนาะเล่นบ่เป็นเฮ็ดแต่เฮ็ดให้ซื่อๆแต่ว่ามันเข้า
<chuckles> เออ
บ่ซั่นเขาเจ้าบ่เรียกร้องเจ้ามาดิ
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ เออ
พ่อใหญ่เพชรเขาเจ้าก็เรียกร้องมาอยู่พ่อใหญ่เพชรยังบ่ทันจับทำตามกติกาให้เขาเจ้า
เออเพราะว่า FC คอมเมนต์มา
ว่าไปเอาฮานอยปู่ให้แหน่เห็นอยู่
เออ เออ
ของพ่อใหญ่เพชรก็เห็นของเจ้าก็เห็น
อืม
เอาพวกนั้นจังไดบ่เบิ่งของเจ้าของบ่คิดอยู่
อืม
หังบ่ทั่วไปดอก
ครับ
เดี๋ยวเห็นสิเบิ่งของเจ้าของอยู่น่ะติก็เลย
อืม
เห็นเขาเจ้าคอมเมนต์มาจังซั่นว่า
เอา มื้อเช้านี่โทรมาเลย FC เออ
ไปเอาให้แน่ติ
แสดงมันก็ติดตามฮานอยดีอยู่
บัดนี้ก็ จับคู่ จับคู่ มันเป็นตัวไปตัวกลับเด้อนี่เด้อเอามาซื้อทั้งสองตัวได้เลยเฉพาะปกติกับ
ครับ
พิเศษมันเป็นเลขตัวเดียวกัน
อืมครับ
แต่ว่าสิเฮ็ดตัวไปตัวกลับให้ รับรองว่าแตกแน่นอน
อ๋อ
จักสิแตกอยู่หม่องใดตอนนั้นแตกอยู่ พิเศษหรือแตกอยู่ ปกติเท่านั้นหรือสิแตกทั้งสองก็บ่จัก
ครับ
ถ้าบ่แตกบ่มีจักตัวเลย
อืม
นี่สองคู่สองวง สองวงจร71 74โอ้เรียกร้องมาหลายพ่อใหญ่แต้มไว้เลย
ครับ
สิเป็นแต่มีผู้มาช่วยสร้างอัน ท้าวเวสสุวรรณอยู่เนาะเบิ่งทรงคืออยู่
คืออยู่ดอกปู่อืมเพราะว่า
เขาเจ้าเรียกร้องมากก็ว่าจังให้เขาเจ้ามาสร้างช่วย
เออ เดี๋ยวผมก็สิเว้ากับ FC อยู่ดอก
จัง เว้ากับ FC
เออผู้มีใจใส่ศรัทธาอยู่
ผู้ละเท่าไรก็บ่ว่ากันให้มาสร้างช่วยกันพอมีหน้ามีตานำในวัดในว่าซื่อๆดอก
เออ ครับ อืม ครับ
ว่าวัดว่าอารามมันสิเป็นวัดจังซี่
มันประมาณเท่าใดคือปู่แต่ละองค์
บ่ทันบอกครับเฮาสะสมไปเรื่อยๆแม่ฮ้ย
เออ
พอแล้วก็จังสิหาสร้าง
ครับ
สิหาสร้างเอง
ครับ
เดี๋ยวมันก็จังสิประกาศเป้งออกมาเลยนั่นน่ะ
อืม อืม อืม
ให้สะสมมาก่อน
ครับเดี๋ยวก็สิคุยกับ FC ดอกผู้มีใจใส่ศรัทธาเนาะปู่เนาะ
แล้วก็บ่ได้บังคับ
ครับคนละ5ละ10บาท
โอนมา
ช่วยกัน
ปล่อยมาให้พ่อใหญ่แต้มพ่อใหญ่แต้มจังเอามา
ครับ
จังสิตั้งขึ้นไว้
อืม
บัดนี้ก็ <coughs> 12 เห็นไหมอาจารย์นั่นผู้เพิ่นบอกย้อนแม่บ้านไชว่านมาคู่เกษียณเพิ่นมาถาม ข่อยตั้งแต่เลขออกที่แรก
อ้อ
เป็นครู่เด้หั่น
เมื่อแล้วบ่
นั่นเด้เพิ่นนั่งเบิ่งเลย เจ็ด หกเจ็ด หก
หกเจ็ด
เจ็ด บอกเพิ่นซื้อ10 บาท
<laughs>
หนึ่งสองถามอย่างดีวันเพิ่นสิอัดหนัก
อืม
โอ้ยอาจารย์เอ้ยผมคือจังซื้อหน่อยแต่ซั่น
เฮ้ ผู้เพิ่นบ่มักเล่นหลายเนาะปู่เนาะ
เพิ่นบ่มักเรียนเพิ่นเอาพอฟังมาแล้วโอ้ยเจ้าก็เป็นหยังคือซื้อหน่อยแท้ซั่นเนาะ
เออ ครับ หนึ่งสอง
2 1
โอ้กลับกันพร้อม
กลับกันให้เลยยัน FC บ่กลับ
เออ เออ
มันสิดีดไปทางอื่น
เฮ้
2 1 3 4 3 4
สามสี่
บานี้ก็ 1 2 3 4 3 4 9 8โอ้ยไปเขียนเก่าๆเอาเก่าๆไปโหลดเอา
อ้อ
มันเขียนไปแล้วเนาะ
เออ แม่นเทื่อนไปออกเก้าเก้านี่เว้าบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวมันไปออกเก่าๆว่าได้เลย
อา
98ไผสิเอาบ่เอาก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ครับ
มัน98แล้วก็18 18วิ่ง วิ่ง3 4
สามกับสี่
วิ่งจะ
เออเน้นที่สี่โอ้เน้นที่สาม
เน้น 3 ลอง 4 อันนี้มันบ่หลุดคือจังเล่ามันเป็นวิ่งธรรมดาคือไทยเฮา
ครับ อืม ครับ
คือทางไทยเฮา
ครับ
ตัวเด่น เน้น
สองหนึ่ง
2 1
สามสี่
3 4 3 4โอ้ตัวนี้ผิดอีกแล้ว3 4ตัวนี้มา8 9 8 9ผิดตัวแม่น
อ๋อ
8 9ผมไปเขียน98
อืมกลับกันไว้นะปู่
สำนี้เราจะสิกลับบ่กลับเด้อมันบ่สิว่าเลขหลายตัวหน้าว่าหยังนะ
เออ
มันหลงเขียนนะ
อืมเอา
ตามรถผู้ลางคนว่าซื้อฮอด40ตัวมันก็ซื้อว่าซั่น
ครับ <laughs>
กลับไปกลับมา
ครับ
ผู้ลางคนว่า ละเท่านั้นละ
ครับปู่ ครับ FC นี่คือเลขฮานอยเนาะครับเนาะเลขฮานอยปู่สมหวัง พ่อแต้มก็ได้มาเบิ่งมาติดตาม ให้แล้วนะครับเนาะ FC เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ฮานอยวันที่19นี่ครับมื้อกับมื้อแลงนี่เนาะครับเนาะ พิเศษปู่เล่าเน้นให้17 63 43ครับตัวที่พ่อแต้มบ่ได้อ่าน FC ก็เบิ่งเอานะครับเด้อมักตัวใดเฮาก็ค่อยเอาเนาะครับเนาะ อันนี้ พิเศษปู่เราให้วิ่ง1เด่น1รอง7เนาะครับเนาะ วันนี้ปกติ ก็มี71 74 12 34 36 98ปู่เราให้วิ่ง7รอง8รอง1เนาะครับเนาะ ปู่เด่นให้ก็มี71 34 36ครับ FC นี่คือปกติ วันนี้ VIP ก็มี6 7 1 2 2 1 3 4 9 9ปูเราเขียนผิดเนาะครับเนาะปกติแล้วมันจะเป็น89ครับปูว่ามันคือเป็นจะเป็นออกตัวนี้ว่าซั่น ก็เลยเขียนตืมเข้ามาอีกเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วปูเราจะเน้นให้21 3 4 8 9นะครับ3หาง วิ่ง3รอง4นี่คือ VIP เอาแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อครับเด้อ FC ฮานอยมื้อแลงนี่เนาะครับเนาะ5 โมงบ่ครับ5 โมงครึ่ง ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งครับ FC มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง บ่มีไผฮู้จักคนว่ามันจะออกตัวใดเนาะครับ FC เนาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อคันมักคันชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มเนี่ยเนาะครับเนาะ ครับ ก่อนอื่นพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนเด้อครับเด้อที่มีมาไล่นำใจ มาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะแต้มบ่ลืมบุญคุณดอกพ่อแต้มที่พยายาม นะครับเนาะ หาตัวเลขหาแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ทุกคน ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มี อายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ชีวิตในครอบครัวขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ